Honor X เจ็ด บี มือถือราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่มาพร้อมกับแบตขนาด หกพัน มิลลิแอมป์แถมยังมาพร้อมกับ Dual Speaker ลำโพงเนี่ยมีมาให้ สอง ตัว เฮ้ย เหมือนที่ใคร request กันเข้ามาหรือเปล่า กล้องเนี่ย หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าตัวนี้เหมาะกับคุณ เหมาะกับผู้ใหญ่ที่บ้าน เหมาะกับพี่ๆไรเดอร์ยังไงบ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องแบตเลยนะคะ ระหว่างที่เราคุยกันเรื่องแบตเนี่ย ขอไปเล่นเกมไปด้วยแล้วกันเนาะ อุ้มจะเล่นเกม Free Fire นะคะ แบบที่เป็น เอ่อ เป็นแบบ High Frame Rate เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อุ้มเลือกเป็น Game Manager ตัวนี้มี Game Manager ด้วยนะ เลือกได้ค่ะว่าจะเอาแบบ balance นะ หรือเอาแบบเป็นเกมนะ อุ้มเลือกเป็นเกมไว้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยละกัน ตอนนี้นะคะ แบตเนี่ยเหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอเริ่มก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะเริ่มจับเวลานะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแบตเนี่ยขนาดอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ใช่ไหมคะ แบตตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นซิลิคอนคาร์บอนแบตเตอรี่นะคะ เป็นแบตเตอรี่เนี่ยที่ถูกพัฒนามาเป็นพิเศษเลย ก็คือแบตก้อนใหญ่แต่ว่ามีความบางทุกคน ตัวเครื่องนะคะก็เลยไม่ต้องหนาเทอะทะนะ เหมือนมือถือนะคะ ที่เป็นแบบก้อนใหญ่ๆสมัยก่อนนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นข้อดีสุดๆเลยที่ทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยที่เหมาะสมสำหรับเราสามารถใช้งานได้เต็มวันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าคุณเนี่ยเอาไปใช้งานจริงๆนะ นอกจากจะเต็มวันแล้วเนี่ยใช้ได้เกินวันนะคะ สบายๆนะ ถ้าสมมติแบบเป็นการใช้งานแบบปกตินะคะ เดี๋ยวมา test กันว่าเล่นเกมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยแบตอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน กดสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าตายเร็วเดี๋ยวเริ่มเล่นวนใหม่ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะกระโดดก่อนนะ โอเค ไป ลุย สิ่งแรกนะคะ ที่ระหว่างเล่นเกมแล้วอยากจะเล่าไปด้วยก็คือ เสียงตัวนี้ดีเวอร์มากทุกคน เดี๋ยวอุ้มเร่งนะคะ เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะ อันนี้เนี่ยจะให้ฟังเสียงกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงคู่ที่เป็น Hi-Res Audio Studio Sound นะคะ ที่สำคัญตัวนี้สามารถเร่งเสียงเนี่ยไปได้สุดที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงกระหึ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าเราเอง เสียงฝีเท้าของคู่แข่งนะคะ หรือว่าเสียงหวอเสียงอะไรเนี่ย เต็มที่จัดเต็มมาก เดี๋ยวลองเดินให้ดู ดูดิ ดังมากทุกคน ดังมาก เดี๋ยวจะลองยิงให้ดู ดูดิ สนั่นหวั่นไหวขนาดนี้ สุดยอด นี่คือมือถือไม่ถึง เจ็ดพัน นะทุกคน ดีงามมากนะคะ สำหรับเรื่องของคุณภาพเสียงตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เองนะคะ ก็จะมีในเรื่องที่เป็น Scene Based Audio Optimize เอ ไอ นะคะ ก็จะมีการปรับเสียงเนี่ยให้เหมาะนะคะ กับแอปนั้นๆ อย่างเราเล่นเกม หรือว่าเราดู YouTube นะคะ หรือว่า TikTok อะไรแบบนี้เช่นเดียวกันนะอ่ะ ระหว่างนี้นะคะ ขอไปมีสมาธิในการเล่นเกมก่อน ตอนนี้ผ่านไป สองนาทีสี่สิบ แล้วนะคะ ก็เอ่อแบตเนี่ยลดมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าตัวนี้ยังสามารถที่จะระบายความร้อนเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เออเมื่อกี้บอกไปแล้วเนอะว่าแบตเนี่ย หกพัน มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็สิ่งที่มันดีมากก็คือเวลาที่อุ้มเล่นแบบเนี้ย เราไม่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยน้ำหนักมันเยอะเกินที่จะแบบถือเล่นเกมอ่ะบางตัวแบตหกพันก็จริงนะคะตัวใหญ่เกินไปอะไรแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวขอไปตั้งใจเล่นเกมก่อนนะ ตายไปแล้วเรียบร้อยนะคะเล่นไปประมาณเจ็ดนาทีนะประมาณเจ็ดนาทีนะคะแบตเหลืออยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะก็ลดลงมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการเล่นเกมซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ว่าเราตั้งค่าอีกด้วยนะว่าเราเนี่ยเซตประมาณไหนไว้นะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าจัดการเรื่องของการความร้อนเนี่ยการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงแบตเตอรี่เนี่ยก็ลดลงมาก็พอประมาณนะแต่ว่าคุณเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นเกมนะคะก็สามารถใช้งานได้เต็มวันเนี่ยสบายๆเลย ขออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะคะเป็นเกมโปรดของอุ้มเองค่ะอยากให้ดูทั้ง performance ด้วยแล้วก็คุณภาพเสียงนะคะการทัชหน้าจอต่างๆนานาด้วยเนาะอันนี้จะเห็นชัดเจนมากค่ะโอ้เสียงดังมากเสียงดัง อ่ะตัวนี้เองนะคะจะมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ นะคะขนาด หก นาโนเมตรนะก็ถูกออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมเนี่ยแหละทำให้นะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยที่ราคาเนี่ยไม่ถึง เจ็ดพัน บาทแต่ว่าเล่นเกมได้ลื่นๆมากเลยขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะคะเสียงเนี่ยดังดีสะใจสุดๆไปเลยนะคะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราเอามาใช้งานจริงเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงเบสแบบหนักๆอะไรแบบนี้ตัวนี้อาจจะแบนๆไปนิดนึงนะคะสำหรับคุณภาพเสียงเดี๋ยวอุ้มพาไปดูคลิปกันอีกทีนะดูวิดีโอกันอีกทีว่าเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ตรงนี้เองค่ะจะมาพร้อมกับแรมนะคะแรมจะให้มาแปดกิกค่ะความจุตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นสองร้อยห้าสิบหกกิกนะทุกคนแล้วก็สามารถจะเพิ่มนะคะในส่วนที่เป็น เอส ดี card ได้นะ micro เอส ดี card นะคะเพิ่มเติมไปได้ด้วยแล้วตรงนี้ค่ะก็จะมีในส่วนที่เป็น RAM Turbo นะคะก็เอ่อเป็นการเปลี่ยนนะเอา ROM เนี่ยมาเป็น RAM นะคะก็ได้เช่นเดียวกันความเจ๋งของตัวนี้นะคะก็คือเวลาที่คุณเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเออเมื่อกี้ลืมบอกไปนะว่าตอนที่เล่น Free Fire อ่ะเล่นแบบ High Frame Rate ด้วยนะทุกคนตอนแรกอ่ะไม่กล้าเล่นเลยเพราะว่าหลายๆเครื่องนะคะที่ราคาประมาณเนี้ยหรือว่าแพงกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะก็เล่นไม่ไหวเออมีอาการแบบกระตุกกระตุกนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยถือว่าเล่นได้ลื่นๆอันนี้มันก็ปรับสุดหมดนะคะสำหรับเกมนี้นะ Speed Drifter นะ ลื่นมากลื่นมาก เออ อ๋อเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละคือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนฟังนะคะอยากให้ลองฟังเพลงจริงๆดูค่ะว่าเวลาที่เราฟังเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะอย่างที่บอกไปว่าเสียงดังกระหึ่มด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคุณภาพเสียงที่อุ้มพึงพอใจนะกับมือถือราคานี้นะคะเดี๋ยวให้ฟังอีกทีนะคะเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เต็มๆว่ามันเป็นยังไงละกันแต่ตอนนี้ขอเล่าเรื่องนี้ก่อนนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับระบบการชาร์จเร็วนะคะที่เป็น Honor Super Charge สามสิบห้า วัตต์ค่ะชาร์จนะศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาหนึ่งร้อยหกนาทีนะคะแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยได้รับการรับรองจาก ดี เอ็กซ์ โอ Mark สองพันยี่สิบสี่ ค่ะว่าเป็น Gold Series นะในหมวดหมู่ของแบตเตอรี่ค่ะคุณภาพสูงปลอดภัยนะอยู่อันดับสองนะคะก็เรียกว่าเก่งมากๆนะสำหรับมือถือในกลุ่มราคานี้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวอุ้มเนี่ยพาไปฟังนะคะ เพลงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นิดนึง อยากให้ฟังยาวๆค่ะว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันดีขนาดไหน
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
ไปกันต่อที่การ test กล้องกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ จริงๆตัวนี้ให้สเปคมาจัดเต็มมากเลยนะ เลนส์หลักของเขาความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลค่ะ มากับเซนเซอร์ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งส่วนหนึ่งจุดหกเจ็ด นิ้วเป็น Ultra Clear Camera นะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่เป็น Pixel Binning ค่ะ แบบ nine in one นะ เป็นการรวมพิกเซลเข้าหากันนะคะ ทำให้มันมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น รับแสงเนี่ยเข้ามาได้เยอะมากยิ่งขึ้นค่ะ และความเก๋เดี๋ยวขอเปิดให้ดูเลยละกัน ตัวนี้เนี่ยเวลาเข้าไปที่โหมดกล้องนะคะ คุณจะสามารถนี่กดไปที่ Portrait นะคะ แล้วก็เลือกเนี่ยแบบ สอง เท่าได้ แปลว่าอะไรค่ะ ปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนถ่าย Portrait ที่ หนึ่ง เท่าแล้วทุกคน เพราะว่าระยะ สอง เท่าเนี่ยจะให้ proportion นะคะ ของตัวบุคคลที่เราถ่ายเนี่ยได้สวยงามกว่า และตัวนี้ทำได้ด้วยนะทุกคน อ่ะยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนมาที่ photo ให้ดูนะ ตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide จ้า Ultra Wide เนี่ย ห้า ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายแบบ macro ได้ที่ สอง ล้านพิกเซลนะคะ ถ่ายได้ใกล้ถึง สี่ เซนเลยทีเดียวเนาะ ส่วนกล้องหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็น เอ ไอ Selfie Camera แปด ล้านพิกเซลค่ะ คุณภาพภาพถ่ายออกมาเป็นยังไงบ้าง อุ้มมาให้ดูกัน เอาภาพบุคคลก่อนแล้วกันนะคะ โดยรวมเนี่ยถ่ายออกมาได้โอเคเลยนะ แต่อาจจะติดแดงนิดนึงนะ ถ้าถามอุ้มนะคะ skin tone เนี่ยจะออกอมแดงนิดนึง ตอนจังหวะที่เรากดถ่ายอะค่ะ อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ชัดมากนะ แต่ว่าพอมัน process เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เรียกว่าให้คุณภาพที่ดีค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายภาพแบบบุคคลแบบนี้ได้สบายๆเลยนะหรือนะคะ ถ้าใครเป็นสายเซลฟี่เนี่ย อุ้มว่าก็เซลฟี่ได้ดีเช่นเดียวกันนะ แต่ชัตเตอร์อาจจะช้านิดนึงนะทุกคนต้องบอกก่อนค่ะ หรือว่าถ้าเรานะคะต้องการจะถ่ายภาพเนี่ยที่เป็นแบบมุมกว้างนะ เป็น ultra wide แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเก็บมุมมองเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะสำหรับเรื่องของการถ่ายภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวอุ้มพาทุกคนไปดูตัวอย่างภาพกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง มาต่อที่หน้าจอกันดีกว่านะคะ Honor ไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดแปด นิ้ว ดูอยู่ในมืออุ้มดิ จอใหญ่เลยนะทุกคน เป็นหน้าจอ Full View Display นะคะ ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus ค่ะ Panel เนี่ยเป็น แอล ซี ดี นะ แต่ว่าแสดงผลสีสันเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มุมมองต่างๆเนี่ยไม่เหมือนจอ แอล ซี ดี สมัยก่อนนะ ทำได้ดีขึ้นเยอะมากๆค่ะ แสดงผลได้ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีนะ ความสว่างสูงสุดนะคะ ดันได้ แปดร้อยห้าสิบ นิตค่ะ อัตรา refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ แล้วก็มีมาตรฐานการกรองสีฟ้านะที่เป็น ที ยู วี Radiant Blue Light Cut นะคะ มีมาให้นะ สแกนนิ้วที่ด้านข้างบริเวณตรงนี้ค่ะ ตัวเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะคะ ความบางอยู่ที่ แปดจุดสองสี่ มิลค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นนะคะ มือถือแบต หกพัน มิลลิแอมป์ที่เบาที่สุดนะคะ เท่าที่มีในตลาดตอนนี้แล้วเนาะ แล้วก็ได้หน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้อีกด้วยค่ะ สำหรับอุ้มนะ ตัวนี้นะคะสำหรับ Honor X เจ็ด บี นะ แค่แบตแค่ลำโพงนะคะ แล้วก็ performance โดยรวมของตัวนี้ กล้องนะคะที่สามารถเอาไปรับงานได้เลยสำหรับพี่ๆไรเดอร์นะคะ หรือจะเป็นนะคะมือถือร้าน หรือจะให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะคะ หรือจะเป็นมือถือเครื่องแรกของน้องๆนะ เอามาเล่นเกมนะ Free Fire ได้แน่นอนเหมือนที่อุ้มให้ดูกันไป Free Fire เล่นได้ เกมอื่นๆก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับการใช้งานนะคะสำหรับกลุ่มราคาเนี่ยไม่เกิน เจ็ดพัน บาท เพราะว่าตัวนี้นะคะ Honor X เจ็ด บี ค่ะ มากับราคาเพียงแค่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือกสองสีนะคะ ตัวนี้คือสีเงิน และมีอีกสีหนึ่งค่ะ เป็น Emerald Green นะคะ เป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ โปรโมชั่นเนี่ยจะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ คุณจะได้รับฟรีค่ะ เป็นกระเป๋าเป้ค่ะ ใส่ Laptop มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง ตัวนี้นะคะ วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ที่ Banana นะคะ AIS TG Fone Jaymart แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถือว่าเป็นมือถือเครื่องนึงที่น่าประทับใจในกลุ่มราคานี้จริงๆ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ